สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาตังเข้า True Money Wallet นะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่แอป True Money Wallet ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราใส่รหัสพินเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราใส่รหัสพินเสร็จ เราก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับ เจ้าเหมียวล่ารางวัลนี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่เรากดเข้ามาก็รอสักครู่นะครับ วิธีการเล่นก็ไม่ยากนะครับ ก็ จะมี สิทธิ์การเล่นมาให้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ผมเล่นไปแล้วนะครับ เล่นได้สองครั้งนะครับ ถ้า กดลิงก์ที่ด้านล่างของผมนะครับ ก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ เพื่อได้เล่นต่อนะครับ อันนี้สิทธิ์การเล่นของผมก็ไม่มี รบกวนคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปให้ผมด้วยนะครับ วิธีการแลกเงินก็ กดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ ก็ แลกขั้นต่ำก็ยี่สิบบาทนะครับ หนึ่งคน สามารถช่วยเพื่อนได้หนึ่งครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ